ไม่เป็นไร โอเค
นี่ร้านผัดหมี่สิบบาทนะนี่ทุกเมนูสิบบาทนะฮะ ของที่ตลาด
ตลาดนัดหลัก
นัด
ร้อยค่ะ
ร้อย
โรงเรียนบ้านหลักร้อยนะตลาดนัดหลักร้อยนะฮะ
ที่สั่งไว้ใช่ไหมคะ
ใช่
ทุกวันอังคารและวันศุกร์นะฮะหอมจ้ะ
ใช่ไหม
ผ่านมานี้แวะมาอุดหนุนกันนะครับ
ว่าหนูจะค่ะ อยากจ่ายอยากจ่ายที่ปาก
ใส่ผักได้ใช่ไหมคะ
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
รวมนิดหนึ่งเนาะ ไม่เผ็ดนะ ขอบคุณนะคะ
อันนี้เมนูอะไรครับพี่
ผัดผัดผัดเผ็ดครับ
ผัดหมี่แต่ว่าเป็นแบบเผ็ดอ่าเป็นรสเผ็ดร้านนี้เขามีหลากหลายรสเลยนะ แล้วก็ขายกี่บาทบอกเข้าไปพี่
สิบบาท
<laughs> ทุกเมนูนะครับร้านนี้
ทุกเมนู
มีมาม่ามีมีนะมีผัดหมี่มีขาวโอ้โหหลากหลายเมนูเลยนะฮะที่ตลาดนัด หลักร้อยนะฮะ โอ้โหกำลังผัดเลย เมนูสิบบาทที่ขายเอามันเลยนะ ไม่ได้ขายเอาตังค์นะ
เผ็ดหนึ่ง เอามาม่าหนึ่ง อะไรคะลูก
นี่ทำสดๆเลยนะสิบบาททุกเมนูอันนี้ มาม่าก็มีฮะ นี่ก็สิบบาทนะเนี่ย นะครับที่ตลาด นัดโรงเรียนบ้านหลักร้อยนะฮะโคราชนี่
ทานไม่เผ็ดนี่เพิ่มผักไหมคะ
โอ้โหโอ้โหกำลังสองเลยเนี่ย ผ่านมาทางนี้แวะมาหน่อยครับ สิบบาท
ตลอนตลอนทัวร์ก็มี อะไรดีครับ
ยี่สิบบาท
สิบบาททุกเมนู
ทุกเมนู
มาถ่าย เพิ่มอะไรไหมลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ตั้งกล้องหยิบเลย มาม่า ห่อละสิบบาทขายเอาสังคมค่ะ ขายเอาสังคมบ้านก็เช่าข้าวก็ซื้อ สิบบาท
ขายเอามันนะแม่ ขายเอาสังคมนะ
ขายเอาสังคม
สิบบาทอืม
ราคานักศึกษา
มาม่าอีกหนึ่งห่อ
<laughs>
คุณภาพเต็ม
เออ
ของดีของอร่อย
ร้อย
ยังมีอยู่ยังมีอยู่จริงฮะผัดหมี่สิบบาทนะ
ในราคา